สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอเรื่องระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนในส่วนของระบบเครื่องปริ้นนะครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ครับ นางสาวภัคพรใจผาวัง ม สี่จุดสิบห้า เลขที่ สี่ และนายภัทรวินชัยจำเริญ ม สี่จุดสิบห้า เลขที่ สามสิบ ครับ โดยระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนประกอบด้วยตัวป้อนหรือ Input กระบวนการหรือ Process ผลผลิตหรือ Output และมีข้อมูลย้อนกลับหรือ Feedback ครับ ระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนโดยรวมของ PRINTER นะครับ ก็จะมีตัวป้อนเป็นกระดาษ ไฟล์จากคอมพิวเตอร์ และคำสั่งจากคอมพิวเตอร์ครับ ในส่วนของกระบวนการก็จะเป็นการทำงานของเครื่องปริ้นเพื่อประมวลผลในการพิมพ์ แล้วก็จะได้ผลผลิตเป็นกระดาษที่ถูกพิมพ์ข้อมูลที่ถูกต้องตามต้องการครับ แล้วก็จะมี feedback เป็นข้อมูลย้อนกลับก็คือข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ เพื่อสั่งให้เครื่องปริ้นทำงานตามต้องการครับ ต่อไปเรามาดูระบบย่อยของเครื่องปริ้นกันนะครับ เราจะย่อยออกมาได้เป็น สี่ ระบบนะครับ หนึ่ง ก็คือระบบป้อนกระดาษ สอง ระบบหมึก สาม ระบบพิมพ์ และ สี่ ระบบเชื่อมต่อครับ
ระบบแรกนะคะคือระบบป้อนกระดาษ มีตัวป้อนคือกระดาษ แล้วก็กระบวนการคือการรับกระดาษแล้วจัดตำแหน่งกระดาษให้เหมาะสมเพื่อพิมพ์ จะได้ผลผลิตก็คือกระดาษพร้อมสำหรับการพิมพ์ค่ะ ต่อไปนะคะ ระบบหมึก ตัวป้อนจะเป็นสัญญาณจากคอมพิวเตอร์ มีกระบวนการคือเครื่องปริ้นจะใช้หมึกในการพิมพ์ ตามที่ตัวป้อนกำหนด มีผลผลิตคือเอกสารที่เป็นข้อมูลบันทึกการทำงานของระบบหมึก หรือก็คือกระดาษตามที่ผู้ใช้งานต้องการค่ะ
ต่อไปเป็นระบบพิมพ์นะครับ ตัวป้อนหรือ Input ก็คือสัญญาณจากคอมพิวเตอร์ ต่อด้วยกระบวนการหรือ Process ก็คือการใช้กระดาษในการพิมพ์ ตามที่ตัวป้อนกำหนดออกมาเป็นภาพหรือตัวอักษรตามต้องการครับ และผลผลิตหรือ Output ก็คือภาพหรือตัวอักษรที่พิมพ์ออกมาบนกระดาษนั่นเองครับ และอย่างสุดท้ายก็คือระบบเชื่อมต่อนะครับ ตัวป้อนหรือ Input ก็คือสัญญาณจากอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อ ตามด้วยกระบวนการหรือ Process ก็คือการประมวลผลสัญญาณที่เข้ามาจากตัวป้อน และเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งาน โดยตรวจสอบสัญญาณก่อนนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ Output หรือผลผลิต ก็คือการทำงานของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกันนั่นเองครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Thank you ค่ะเทคี